ช้าก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ผมมีร้านขายเกม ROV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำเว็บเติม in th วิธีสมัครนะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ เลือกคำว่าสมัครสมาชิก และกรอกข้อมูล และเติมเกมเข้าเว็บได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกเกมที่เราจะเติมได้เลย ส่วนสำหรับใครเติม ROV นะครับ ก็อย่าลืมกรอกเลข Open ไอ ดี และสามารถเลือกราคาได้เลยนะครับ เมื่อเลือกราคาเสร็จสามารถกดชำระเงินได้เลยนะครับ นอกจากเกม ROV แล้วก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่างเช่น Valorant Free Fire Overwatch สอง เป็นต้นนะครับ และอื่นๆอีกมากมาย สำหรับคนที่สนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เว็บนี้การันตีปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ อ่าตี๋ติดปิงนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Raz ในเกมที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ของเรานะครับ <laughs> เออคือผมตามที่ผมบอกแล้วนะครับว่าแต่ละเกมที่เป็น หนึ่งพัน เกมที่ หนึ่งพัน เกมที่ หนึ่งพันหนึ่ง เกมที่ หนึ่งพันสอง หรือว่าเกมที่ หนึ่งพันสาม จนไปถึงเกมที่ หนึ่งพันสี่ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเกมที่เราเล่นเก่งแบบเก่งเกิน เก่งแบบมากับดวงอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดู มาดูเกมนี้กันว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าเกมนี้ผมกดมาตีห้านะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดไมค์คุยกับทีมนะ ซึ่งโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปกันเลยแล้วกันนะครับ
ได้ป่าวะ
อ่าอันนี้ผมก็ลืมบอกว่ากดมากับสลิมเมสส้มด้วยนะครับ ก็ ดูคร่าวๆเป็นแนวทางแบบเขาเดินก็ได้นะเออ
เสีย
คลิปนี้เราจะไม่ได้พูดหรือไม่ได้มีสาระอะไรนะครับ แต่คือผมจะแบบว่า
กลางมานะ
เดินปกติให้ดูเลยนะครับ เราจะไม่แปะไอทงไอเทมอะไรไปด้วยนะครับ คลิปนี้บอกเลย
เติม เยอะๆนะคุณอ่ะ
คลิปนี้แบบ เน้น เน้นประสิทธิผล จื๊บ ทักทายทักทาย ปล่อย เฮ้ย
นะ
เขาจะเอาปูนี่หว่า ขอนะครับ ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย โอ้ แล้วปิง ปิงผมจะส้มๆตลอดเลยว่ะ ลองสังเกตดูอะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยติดปิงนะ แต่ว่าปิงแม่งส้มอะ มันไม่ปิงแดงแล้วปิงส้มแทน ซึ่งพอปิงส้มแม่งหน่วงนะ feel แบบ ผมเล่นเซิร์ฟไทย feel เล่นเซิร์ฟเวียดนามอะ แม่ง
เล่นได้เลยอะ ไม่ทัน
ชนกับลอเรียวนะ
จูเซ
เนี่ยพอแบบปิงส้มปุ๊บมันก็จะแบบหน่วงๆไงก็ไม่รู้
ตืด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 
อันนี้ก็จะเป็น
อย่าทำค่อย
พี่ที่พูดกันนะครับ
ทำซ้ำ
จบล่าง
มันตีไปเลยนะ
เฮ้ย
จบบน
จบล่างเหรอพี่
บนจบบนลุกมันตีแล้ว
จบล่างไม่ใช่เหรอวะ
ใช่เหรอ ที่มันยังไม่ได้เอาบัว ฟาร์มช้า
เกมนี้เราจะด้นสดในการเดินเกมเลยไหมเราจะไม่ตัดต่อช่วงไหนออกเลยยกเว้นช่วงที่แบบเออตายแล้วแบบขี้เกียจรอเวลาเกิดไงอันนั้นก็จะตัดข้ามให้นะช็อตเดียว แต่ช็อตเงียบหรือช็อตอะไรนี้ผมไม่ตัดออกให้ละกันนะ
ตาย
เก็บ first blood ไปแบบงามๆว่ะ
เรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อยดีครับ
เว้ย ฟิกเกอร์โอ้ยสวย
ร้อยดีครับ
ตายลูกตาย
เฮ้ยโอ้โหไว้เยี่ยมันล้าง ยืนบาปเราจัดไอ้สัตว์
มาแล้วครับ
ไม่ได้อะตีไป
ตาย บอกเลย
สวยพี่ตีตายดิเงี้ย เชี่ยทำไม
ล่าง
ตัวเลนตัวนี้มันบางจังวะ คือคอมโบพี่ตีตาย
ล่างบูจะขึ้นหน่อย
ครับก็สำหรับการขึ้นไอเทมอะไรเนี่ยผมก็ได้ทำไปคลิปก่อนแล้วนะ
อ๋อต่อ
ไอตัวนี้ตอดพอนะ
ต่อ โอเคซ้าย อาจจะไม่จัด
ลอเรียวจ๋า
ตีเกิดว่ะเกมเนี้ย โหสตันรัวๆเลย
สี่ ลืมขอโทษ ใช่อ่ะเฮ้ยโอ้โหเยี่ยฟอเรนโดนไปครึ่งหลอดประชาติมาเดีย
ใช่เหรอ
บนอยู่กู เฮ้ยมันลงไปนะมันลงไปนะตัว
เออแล้วก็ ผมว่าจะมีการ
ตัว
stream ใน season หน้านะ ก็คือ stream เอาเม็ดส้มมวย ที่เซิร์ฟไทยนะ แต่ดูก่อนว่า
โอ้พี่ตีสวย
แต่ผมดูก่อนว่าผมจะ stream ที่ไหนไงผมแต่ว่ามี plan ที่จะ stream ที่เฟซนะครับ ที่เฟซ <laughs> ที่เฟซนะครับเออแล้วก็ อีกใจหนึ่งก็อยากจะลอง stream ใน YouTube ดูแต่ว่าไม่เคยมีพื้นฐานในการ stream บน YouTube ไงครับแต่ว่ามีพื้นฐานใน stream ที่เฟซอยู่
โอ้ยยาก
คือมี โอ้ยรอเรียกมัน เซ็งเลยมันกดล้าง เมื่อกี้คือผมกะจะแบบ ดันคู่
ได้บน
ก็แต่ว่าในการเก็บเม็ดผมจะเริ่มจากศูนย์แต้มเลยนะ นิ่งไหมนิ่งไหม <laughs> ลองรอกด แช่แข็งจังหวะแบบสุดท้ายของชีวิตนะครับ
จะได้กลาง
คิดซะว่าแบบว่า
ลองอยู่
ไอ้โดนเม็ดต่อไปนี่คือต้องตายแน่นอนค่อยกดนะกะเอานะ ต้องแบบวัดใจกับความนิ่ง
ขึ้นง่ายให้หน่อยอะไรเนี่ยแมวท้องฟ้าเหงาอ่ะ
คือเกมเนี้ยผมต้องผมไม่ได้ออกไปรองเท้ากันซีซีเพราะว่าทีมตรงข้ามไม่ค่อยมี ซีซีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็รองเท้าจอเวจะคุ้มกว่านะ
อืม
มันเปิด damage ได้แรงกว่านะครับ
อุ้ยพี่เบนดูพี่เบนดู
ดูเนาะ ล่างมันลงล่างมั้ง ถ้าแล้วแต่กูเลยไงไอ้เหี้ย
stream แบบว่าเก็บ เป็น content อ่ะเก็บมวยจากแบบศูนย์แต้มนะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าจะเริ่มจาก rank ไหนนะเพราะว่าตอนนี้ผมหารหัสมวยอยู่ รหัสมวยจากรหัสที่มีมวยกับ skin นะเออผมผมหาในพวกแบบ
จริงถ่ายกูตาเลย
โอ้พี่ตี
ผมหาในกลุ่มซื้อขายอยู่ผมกำลังแบบว่า ตามแบบคนที่ขายรหัสที่มี skin มวยซึ่งผมจะเอามาทำ content นี่แหละก็คือเก็บมวยจากศูนย์แต้มไปเม็ดส้มใน season หน้า นะครับ แต่ว่ารหัสนี้ก็จะมาเก็บตอนที่
ไม่จับอ่ะ
โอ้ยสึกสึกตัวเดียว ก็คือรหัสเนี่ยจะเป็นรหัสหลักที่ผมจะมาเล่นที่หลังจากที่ ได้เม็ดส้มมวยที่ทำคอนเทนต์นะครับตอน stream เออนะครับจะไปทำคอนเทนต์ไงรหัสนี้ก็จะไม่ได้เล่นซึ่งผมอาจจะไม่ได้เก็บเม็ดส้ม รหัสนี้แต่ว่า พอได้เม็ดส้มมวยกล่าวไว้ว่า จะทำให้มันได้ภายใน
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
หนึ่งเดือนกว่าๆก็คือ
อุ้ยยา
มันจะรีทุกหนึ่งเดือนใช่ไหมครับซึ่งผมจะให้มันได้
เลยพี่ตีเก็บหมด ตีระวัง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เห็นมันจับกู
เกือบตาย
ตีรอดได้ไงครับ
อันนี้อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน้อง
โอ้ยเหี้ยมันมาดิกูแทงไม่ไหว
แกบต่อก็คือ ก่อนหน้านี้ผมพูดไว้ว่ารหัสหลักผมอาจจะไม่ได้เก็บมวยแต่ว่ารหัสหลักผมอาจ
ไม่รู้ตัวเหี้ย
จะมาเล่นในช่วงที่แบบอ๋อต่อต่อคือเม็ดส้มมันจะรีทุกหนึ่งเดือนใช่ไหมครับซึ่งหนึ่งเดือนแรกอ่ะผมอาจจะยังไม่ชัวร์ว่าผมจะได้แต้มเม็ดส้มหรือเปล่าเพราะว่าคนที่เขาอยู่ top เซิร์ฟอยู่แล้วอ่ะพอมันรี rank ลงมาอ้ามันดีรีแต้มลงมาจะรีลงมาไม่ค่อยเยอะ
โดนไปสอง
ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะแบบแต้มแม่งแบบรีลงมายังอยู่ สี่พัน อยู่เลยก็มีเออซึ่งแบบมันได้เปรียบเราเยอะเลยเว้ยนะครับ บางคนแบบแม่งรีลงมาปุ๊บนี่ คือเดือนถัดมาแบบ
อ่าคงไหวตัวอะไรได้
ไม่ต้องทำอะไรเยอะเล่นไม่ไม่กี่สิบเกมคือก็รอเม็ดส้มเลยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็เลยมันอาจจะได้ยากหน่อยในช่วงหนึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเก็บจากศูนย์แต้มนะ แต่ว่า ผมก็ตั้งใจว่าจะเก็บภายในหนึ่งเดือนครึ่งหนึ่งเดือนครึ่งเนี่ยก็คือ พอผ่านไปหนึ่งเดือนครึ่งแล้วใช่ไหมผมจะให้มันอยู่ใน
ก็ไป
top สิบซึ่งอาจจะยังไม่ได้รีหรอก
เดี๋ยวนี้
พอผ่านไปถึงหนึ่งเดือนครึ่งผมติด top สิบปุ๊บ
มาอยู่
ผมก็จะกลับมาเล่นรหัสหลักซึ่งรหัสหลักผมมี plan ที่จะเอาซาต้าเม็ดม่วง นะไม่ถึงกับเม็ดส้มนะจะเอาแค่เม็ดม่วงนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมเลยแบบ เรียนนะเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นซาต้ามาแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วไปเราเก็บเม็ดในซีซั่นหน้านะ ผมกำลังเรียนรู้แบบเต็มที่พิกัด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมบอกเลยว่า คุณจะเห็นนะ ซาต้าติดปิงนะแบบตุงๆนะ
ขวางเนาะ
เฮ้ยกูขี้โม้เลย <laughs> แต่ว่า
ได้
ซีซั่นหน้าได้เห็นชัวร์ๆก็คือ มวยของติดปิงนะครับในการ
เอา
ได้
stream
กลางกลาง กลาง
comeback stream อะ
เฮ้ย
แต่ตอนนี้เล่นก่อน
เหรอ มาแล้ว ไอเวฟได้
จริงๆมันก็ถ้าผมต่อยโดน carry สักหมัดหนึ่งกับ mage สักหมัดหนึ่งผมจะ
เดี๋ยว
ulti เข้าอยู่ตีฟิก มันเป็นช็อตโยนนะครับที่อาจจะเข้าเป็นแรกนะแต่อาจจะโดนอารัมจับตายห่า แต่ก็มีสิทธิ์ที่เพื่อนเราจะตามไง
พี่เบนซ์
มาล่างเลยเหรอ มันอยู่นี่ไหนวะ มันถอด
ผมเข้าให้
ตื้อตื้อตื้อ
เดี๋ยวโดนจับให้
บุ้มโอ้ย ขี่แท็บเล็ต เปิดแล้วครับ เดี๋ยวอะ
จับพี่แล้วจับพี่แล้ว
รอเล่นช็อตโยนเนี่ยเดี๋ยวเราแบบรอเล่นช็อตโยนไหม
มันจับผมแล้วเอาเลยเลย
ช็อตโยนเราช็อตโยนเรา
จับเลย
เอาแล้วแล้ว
แต่อย่ามีคนมา stun ผมก็พอ
มันจับผมแล้วนะมัน
ไอ้ห่ากูโดน stun <laughs> โอ้ย พูดไม่ขาดคำ
ไอ้เหี้ยโอ้โหกูโล
แม่งเอ้ย
มันจับผมแล้วเอาเลยเอาเลย
พูดไม่ทันขาดคำเลยโดน stun เลยครับ <laughs> คือช็อตตะกี้ผมจะ ulti แล้วแบบ passive ต่างไง ซึ่งถ้ามัน passive ไปโอกาสมันได้ชัวร์ๆอยู่แหละ
จับผมแล้วเมื่อกี้
โอ้ย
จับผมแล้วห่าอะไรมันจับกู
จังหวะแม่งโคตรแย่ จังหวะแม่ง ซิทคอมจัด
จับผม
โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเจอเกมหน้านะครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ของผมเรียบร้อยนะครับ <laughs> เป็นไงบอกแล้วเกมแบบ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสามร้อย อะไรเนี่ยมันมันตุงไง เจอกันนะครับ
น้ำมวยของจริงมาเลย
เฮ้ย